หญิงลีค่ะ
หญิงลี
อือคุณรู้จักไหม
โอ้ ไม่เห็นเธอมานานนะ รู้จัก
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากอ่ะ
กำลังเข้าสู่บริ รับฟัง อ๋อชอบร้องเพลง พอนะ ฉันชอบ <chuckles> ชอบเพลง
ชอบเพลงเรื่องของเรื่องอ๋อคือเขาเนี่ยนอกจากจะร้องเพลงแล้วเขาก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็นรีสอร์ท
ค่ะ โอ้โฮ เหรอ โอ้โฮ รีสอร์ทเลย
อ่าทีนี้เขาทำเนรมิตสวนน้ำขึ้นมา
โอ้โฮค่ะ
แบบว่าบิ๊กเบิ้มเลยคุณ
โอ้โฮ ใหญ่ด้วยนะ
อ๋อแล้วยอดนี่ทะลุล้านเลยจ้ะ
อุ๊ย ตายแล้ว คือลงทุนไปเท่าไรเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือแบบน่าจะไม่เยอะนะ
โอ้ย
แต่ว่าแบบได้ ล ยอดล้านเลย
ใช่ค่ะแล้วเธอรู้ไหมค่าตั๋วที่เอามาที่เขาเก็บค่าเล่นสวนน้ำเนี่ยเท่าไหร่แค่ห้าสิบเอง
อื้อฮือ อาค่ะ โอ้โฮถูก
ใช่แต่ว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลย
ๆ คือยอดล้านนี่คนต้องไปเยอะมากแน่ ๆ เลย
ใช่ทีนี้ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะคะเผยรายได้ของธุรกิจสวนน้ำเดือนกรกฎาคมว่าเดือนนี้ได้รายได้ทะลุล้านเลยทีเดียวการเป็นผู้ให้มาว่ายน้ำกันเพียงแค่ห้าสิบบาทก็กลับได้รับยอดขายทะลุหัวใจเรียกว่าทะลุหัวใจเลยอ่ะคุณนี่คือความภาคภูมิใจของเด็กเรียนโง่คนนี้ค่ะเด็กหญิงนุชนาถศรีจุมพลคิดถึงตาสิงห์กับย่าแตะขอให้รับรู้ถึงความสำเร็จของหลานด้วยเถิดด้วยความอดทนและประหยัดสร้างสรรค์จากความยากจนค่ะสู้นะคะทุกคน
ค่ะ เออ อื้อฮือ
อื
เรียกว่าหลายคนเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีเลยนะ
ม
เหมือนกับว่ายินดีกับเธอที่แบบยอดขายเนี่ยแบบดีมากๆทะลุล้านแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โฮแล้วแบบเก็บไม่แพงเลยนะ
โอ้โห
คือแบบถ้าถูกเองเนาะ
อืม ใช่ห้าสิบบาทอ่ะอืม
คือประมาณแบบ ห้าสิบบาท แสดงว่าคนต้องเข้าไปเยอะมากนะคะ
ค่ะ
อา หลายคนถ้าอยากไปเล่นหรือไปใช้บริการ ไปได้เลยที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคุณผู้ชม